สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเคยใช้กล้องติดรถยนต์เป็นครั้งแรกนะคะ อันดับแรกนะคะ หลายคนสงสัยว่าเจ้าไฟกระพริบสีแดงๆตรงนี้นะคะ ที่เห็นกระพริบเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตรงนี้มันเป็นการบอกสถานะว่าเรากำลังชาร์จไฟอยู่นะคะ กล้องติดรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะจำเป็นจะต้องเสียบชาร์จไว้ตลอดเวลานะคะ เสียบชาร์จไว้ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ มันก็จะกระพริบอย่างนี้ปกติเวลาที่เราดับเครื่องยนต์เนี่ยกล้องมันก็จะดับของมันไปเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูวิธีการ ต่อกล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ยในชุดของเราเนี่ยบางตัวเนี่ยในบางกล่องเนี่ยเขาอาจจะเสียบกับสายมาให้เลยนะคะ บางอันก็จะแยกมา แบบนี้นะคะ วิธีการง่ายๆก็แค่ ดูพินให้ตรงกันปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปให้สนิทดีแบบนี้นะคะ ส่วนสายหลายๆคนถามว่าสายเปลือยแดงดำเนี่ยเอาไว้ทำอะไรสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะต่อเป็นกล้องถอยเนี่ยเอาไปให้ช่างต่อได้เลยนะคะ ต่อเข้ากับไฟถอยหรือเกียร์ถอยนะคะอันนี้ แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดกล้องธรรมดาก็แค่ใช้แจ็คตรงนี้นะคะ แจ็คกล้องหลังนะคะ เสียบที่ มันจะมีช่อง แจ็คกลมอยู่2ช่องนะคะ ด้านหนึ่งจะเขียนว่า AV in นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเขียนว่า DC in ดูง่ายๆคือให้เราเสียบแจ็คกล้องหลังเนี่ย นี่นะคะ จะเป็นช่องที่1นะคะ จากติดกับตัว ปลั๊กไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะคะ เสียบไปแบบนี้เลยค่ะ เสียบปุ๊บเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ภาพจะมาทันที นะคะ เดี๋ยวขอวางอย่างนี้ให้เห็นก่อนนะคะ ภาพจะมาแบบนี้เลยนะคะ ภาพจะมาตรงนี้คือกล้องหลัง วิธีการที่สมมุติบางคนเสียบปุ๊บไม่เห็นภาพ วิธีการเช็คง่ายๆว่าคุณไปกดอะไรไว้หรือเปล่านะคะ ก็ ตรงนี้นะคะ ให้กดปุ่มลูกศรด้านซ้ายตรงนี้นะคะ กดปุ๊บ ตรงนี้จะแบ่งเป็นกล้อง อันนี้คือกล้องหน้า อันนี้คือกล้องหลัง กดปุ่มลูกศรด้านซ้ายอีกหนึ่งทีนะคะ ก็จะเป็นกล้อง
หน้า
กล้องหน้าอย่างเดียว กดปุ่มด้านซ้ายอีกหนึ่งทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังอย่างเดียว กดอีกทีก็จะมาแสดงพร้อมกันคือหน้าและหลัง วิธีการเช็คเบื้องต้นง่ายๆว่าบางคนเสียบกล้องหลังแล้วบอกไม่มีภาพ หลายๆท่านคือไปกดปุ่มตรงนี้ทิ้งไว้นะคะ พอไปกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์แค่ภาพแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะคะ อันดับแรกก็คือเช็คตรงปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องนะคะ วิธีการดูภาพดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ ให้เรานะคะ สมมุติเราใส่ Memory Card เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะเข้ามาที่ ตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มที่เป็นเหมือนดอกจันตรงนี้นะคะ กดปุ๊บเนี่ย ถ้าอันนี้คือเรายังไม่ได้ใส่เมมเข้าไปนะคะ ถ้าใส่เมมแล้วบันทึกไปแล้วเนี่ย ภาพตรงนี้จะเป็นภาพที่เราบันทึก เราก็สามารถกดเลื่อนซ้ายขวาเพื่อดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยกดไปปุ๊บไม่มีรูป อันนี้คือเรายังไม่ได้ใส่เมม สามารถกดดูภาพจากตรงนี้ได้เลย นะคะ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ส่วนวิธีการที่ พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกเมนูต่างๆนะคะ หลายคนสงสัยว่า ถ้าเกิดจะให้กล้องเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วถ่ายอัตโนมัติเวลาที่รถจอดดับเครื่องอยู่เนี่ย แล้วมีใครมาชนรถเราเนี่ย อยากให้มันเปิดขึ้นมาแล้วถ่ายอัตโนมัตินะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาตรงที่ที่จอดรปภ.นะคะ เมนูนี้นะคะ กดโอเคนะคะ ติ๊กถูกให้มัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เวลาที่มีใครมาชนรถเรานะคะ กล้องเนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาแล้วถ่ายเองอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อมีการสั่นสะเทือน ตรงนี้นะคะ สามารถมันเลือกได้นะคะ ว่าจะบันทึกเสียงหรือไม่บันทึกนะคะ การที่เราบันทึกเสียงด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ เปลืองพื้นที่จัดเก็บ เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่เราจะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะคะ พวกนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะมีสามารถตั้งวันที่วันเวลาอะไรได้นะคะ ก็ลูกค้าลองกดเล่นดูได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องไอ้เมนูตรงตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะ ตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ยจริงๆก็ ใช้ได้แหละ แต่ว่าไม่อยากให้ลูกค้าไปติ๊ก พอไปติ๊กปุ๊บเนี่ย บางทีอาจจะสงสัยให้ทำไมอยู่ดีกล้องดับไปเอง เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเอง เพราะว่าถ้าเราไปติ๊กตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ ไปติ๊กตรงตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ย พอมีความเคลื่อนไหวมันถึงจะถ่าย พอไม่มีความเคลื่อนไหวมันก็จะดับไปเอง ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าทำไมกล้องดับเองก็เพราะตรงนี้แหละนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ การใช้กล้องติดรถยนต์นะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ memory ที่เป็นเมมคุณภาพดีนะคะ ราคาเนี่ย ของ Kingston แท้เนี่ย ของเราเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่ 550 บาทนะคะ เป็น Kingston แท้ 32 กิก คลาส 10 เวลาลูกค้าไปซื้อเมมนะคะ ไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้ memory ที่คุณภาพต่ำ หรือว่าไม่มียี่ห้อนะคะ อย่างของเราเนี่ย Kingston แท้นะคะ คือมีสติกเกอร์รับประกันตัวนี้นะคะ เก็บไว้ให้ดีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์รับประกันนะคะ รับประกัน lifetime เลยของ Kingston แล้วก็ตรงนี้เป็น Class 10 Class 10 คืออะไร Class 10 คือ เป็นเหมือนกับว่าเป็นบอกความเร็วในการที่ประมวลผลของ memory นั้นๆนะคะ กล้องติดรถยนต์เนี่ยเราแนะนำให้ใช้เป็น Class 10 นะคะ ก่อนใส่เมมเข้าไปแนะนำว่าควรจะ format เมมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป กล้องตัวนี้นะคะ รองรับ memory ได้สูงสุด 32 กิกเท่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้อะค่ะ ก็อยากให้ลูกค้าลองศึกษาดูตามวิดีโอนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ